สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ วิวเขาสวยๆเลยนะครับ ถ่ายทำตอนเมื่อเวลาประมาณหกโมงกว่าๆเกือบเจ็ดโมงนะครับ วิวเขาลูกใหญ่ๆสวยๆล้อมรอบเลยนะครับ ภูเขาลูกที่เราเห็นก็จะเป็นเขตป่าอนุรักษ์ผาแดงชั้นแรกของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ สวยงามมาก ที่ดินแปลงที่พาทุกท่านมาชมนะครับ ก็จะมีเนื้อที่อยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ เจ้าของขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ลักษณะของพื้นดินนะครับ เป็นพื้นที่เนินสโลป เป็นพื้นที่เนินหลังเต่านะครับ เป็นพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ น้ำไม่เคยท่วม เพราะว่าเป็นพื้นที่สูงนะครับ มีภูเขาล้อมรอบ ที่ดินติดถนนสองด้านนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง กว้างๆยาวๆนะครับ ติดถนนลาดยางก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูทางด้านหน้านะครับ ส่วนทางด้านข้างฝั่งทางซ้ายก็คือฝั่งทางด้านนี้ ติดถนนสาธารณะยาวๆเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร ส่วนทางด้านข้างฝั่งทางขวานะครับ ก็จะติดคลองน้ำสาธารณะยาวมากๆเหมือนกันนะครับ ความยาวติดคลองน้ำก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบแปด เมตรนะครับ ส่วนทางด้านหลังความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด เมตร เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากเลยนะครับทุกคน การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านด้วยนะครับ อยู่ใกล้โรงเรียนมัธยมเมืองกลางวิทยาก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโล อบต.บ้านกลาง หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปชมทางด้านหน้ากันเลยนะครับ ส่วนแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ภูทับเบิกก็ประมาณ สี่สิบหก กิโล ภูทับเบิก หกสิบสอง กิโลนะครับ ไม่ใช่ สี่สิบหก นะครับ ส่วนวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็จะ สี่สิบหก กิโลนะครับ ตรงนี้เป็นด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ติดถนนสาธารณะกว้างๆยาวๆนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ เป็นพื้นที่สวยมากๆเลยนะครับ เหมาะที่จะทำบ้านพักอยู่อาศัยนะครับ หรือจะทำเป็นการเกษตรก็ได้นะครับ ปลูกพืชปลูกมะขามหวานก็ดีนะครับ เป็นพื้นที่เนินสโลปสวยมากนะครับ หรือถ้าท่านใดที่ต้องการที่จะแบ่งล็อกจัดสรรก็ดีเลยนะครับ เพราะว่าติดถนนสาธารณะยาวๆนะครับ แบ่งพื้นที่ไม่ต้องเสียถนนเลยนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อไร่นะครับ ติดถนนลาดยางยาวๆ เดินทางจาก กรุงเทพมหานครเริ่มจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เป็น ลักษณะพื้นที่ เนินสโลปนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นแปลง ที่ดินที่ติดถนนสองด้าน แล้วก็ฝั่งทางด้านโน้นนะครับ เป็นคลองน้ำสาธารณะนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปเดิน เดินไปดูกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ติดถนน ลาดยางเส้นนี้เลยนะครับ กว้างๆ ใหญ่ๆเลยนะครับ ถนนฝั่งทางด้านนี้ไปก็จะ ไปที่ โรงเรียนมัธยมบ้านกลางนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโล อบต.บ้านกลาง หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับ ชุมชนหมู่บ้าน ส่วนฝั่งตรงข้ามกับแปลงที่ดินของเราก็จะเป็น โซล่าฟาร์มนะครับ เป็นบริษัท ทำเกี่ยวกับแผงโซล่าเซลล์นะครับ เป็นโซล่าฟาร์ม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดินไป ทางด้านข้างฝั่งทางซ้ายทางขวานะครับ ด้านข้างฝั่งทางขวานะครับ เดินทางจากแปลงที่ดินของเราไปที่อำเภอหล่มสักก็ประมาณ สามสิบสอง กิโลนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ สี่สิบ กิโล เข้าออกได้หลายทางเลยนะครับ ส่วนไฟฟ้าก็ยังไม่ถึงนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุด สาม กิโลนะครับ อยู่ที่โรงเรียนอำเภอบ้านกลางนะครับ อยู่ที่โรงเรียน เมืองกลางวิทยาคมนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็น บริษัท ที่ทำเกี่ยวกับโซล่าฟาร์มนะครับ โซล่าเซลล์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำ ตอนนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ก็เป็นคลองน้ำยาวไปเลยนะครับ ติดกับแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบแปด เมตรนะครับ เรามองจากทางด้านนี้ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เนินสโลปสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนัดดูที่ดินได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด เบอร์โทรนี้แอดไลน์ได้ด้วยนะครับ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ